สวัสดีครับ ผมชื่อนายศิรสิทธิ์ พุดซา ชื่อเล่นชื่อสปายครับ ปวช1กลุ่ม8เลขที่20ครับ วันเกิดกับผมวันที่ 9 มีนาคม ปี 2549 ครับผม สถานที่เกิดจังหวัดสระบุรีครับ สมาชิกครอบครัวมี 6 คนครับ ผมเป็นบุตรคนที่ 2 ครับ ผมจบการศึกษาที่โรงเรียนสระบุรีวิทยาคมครับ งานอดิเรกที่ผมชอบก็ ว่างๆก็อ่านหนังสือดูหนังแล้วก็วาดรูปครับ คติสอนใจของผมก็คือ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ